ครับผมสวัสดีอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ครับท่านรัชนุช แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่าง แบ่งปัน1 2 3 1 2 และก็3แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง หลักหน่วยล่างนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน ตัวเดียว9แบ่งปันตัวเดียว9คู่09 92 94 93 36 27 492 309 394ท่านก็แบ่งปันรวม9ชุดนะท่าน9ชุด3ตัวและก็2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ คนพลัดถิ่นนะท่าน คนพลัดถิ่นก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยแบบ3ตัวนะท่าน แบบ4ตัวนะ จากฝั่งขวาไปซ้าย4ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชม041ครบ678ครบ606ครบ662ครบ665ครบนะท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน1538 1538นะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง10บน10ล่าง10บน10ล่าง แบ่งปันแนวทาง10บน21 21และก็แนวทาง10ล่าง6ตัวเดียวนะท่านผู้ชม6ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ แสงเดือน10หน่วยบน ท่านก็แบ่งปัน6 7 8 9 6 7 8 9นะ แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผม ท่านนี้ คนพลัดถิ่น แบ่ง ปันแนวทาง10หน่วยบนแบบ5ตัว จากฝั่งซ้ายไปขวา041ก็ผ่าน867ก็ผ่าน06ก็ผ่าน62ก็ผ่าน65ก็ผ่าน เนื้อท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปัน51 347นะ แบ่งปัน51 347แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆข้อมูลไปต่อกันครับผมใบนี้ สูตรที่1นะท่าน สูตรที่1แต้มรวม3ตัวบน อคมนะท่านนะแบ่งปันอดีตผ่าน867เต็ม 1,000 606เต็ม 2,000 662เต็ม 4,000 665เต็ม 7,000เนวทันใหม่นี้ก็ แบ่ง ปันเต็ม9เต็ม0เต็ม1เต็ม3เต็ม4เต็ม5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัว6เต็ม6ตัว6เต็มเป็นแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็ แนวทาง10หน่วยแบบ3ตัวท่านผู้ชม แนวทาง10หน่วยแบบ3ตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว และก็แนวทางที่ผ่านมา สรุปแล้ว ก็มีผ่านนะท่านมีผ่านมีหลุดบ้างนะหลุดลงล่าง แนวทางที่แล้ว690เบ่งปัน690ผ่าน665ผ่าน6หลักร้อยแล้วก็หลัก10ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ012 012นะท่านแบ่งปัน3ตัว เป็นแนวทาง10หน่วย ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ คนพลัดถิ่น แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยบน แบ่งปัน3ตัวนะท่าน ทุกทีแบ่งปัน7ตัวนะ จากฝั่งซ้ายไปขวา7ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับแบ่งปัน581 7342 581 7342ก็ ขอบคุณจริงๆคนพลัดถิ่นนะเจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลัง ใจกำลังเจอ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทาน110หน่วยแบบ3ตัวธนพัฒน์ ก็อดีตผ่านยาวๆนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่านยาวๆแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 3 7 9 3แล้วก็7นะ แนวทางที่แล้ว7 1 5 5 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 3แล้วก็7ธนพัฒน์นะท่านเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้10 บนคูณพลักถิ่น ท่านก็แบ่งปัน แบบ7ตัวครับท่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ4 1 0 6 6 7ผ่าน6 2ผ่าน6 5ผ่านนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 6 5 1 2 0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทางครับท่าน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางหลักร้อยนะแนวทางหลักร้อยแบบ7ตัว โคนพลักถิ่นนะท่านเจ้า เดียว0 4 1ผ่าน8 6 7ผ่าน6 0 6ผ่าน6 6 2ผ่าน6 6 5ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน8 5 3 0 4 1 7นะ8 5 3 0 4 1 7แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ หลักร้อย แบ่งปันทางหลักร้อยนะ แบบ6ตัว3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8นะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แล้ว8 9 1 2 3 4หลุดนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดไป ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เงินจันแก้ว เงินจันแก้ว แบ่งปันชุด767 3003 30และก็03แบ่งปัน3ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ปลายฝันความทรงจำท่านก็แบ่งปันเด่นล่างไม่ประหลัก ก็คือแนวทางวิ่ง10หน่วยล่าง แบ่งปัน0แบ่งปัน0แบ่งปัน6แบ่งปัน8นะ608นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน วิ่ง0 6 8 3ตัวเป็นแนวทางวิ่งล่าง ใบนี้ครับ10ล่าง ปลายฝันความทรงจำท่านก็แบ่งปัน4แบ่งปัน5แบ่งปัน6นะ4 5 6แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ กลมกินุษ แบ่งปันทันดับบนล่าง ท่านก็แบ่งปันทันดับบน ดับศูนย์ ดับล่างดับศูนย์นะ ท่านกลมเกตนุติ เจ้าของแนวทาง ขอบคุณจริงๆ ท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม